ด่วน ไทยเดินเกมลับโลกทั้งใบไม่ทันตั้งตัว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยที่ดูเหมือนจะสงบเงียบและค่อยๆเดินไปตามเส้นทางการพัฒนาปกติได้ซ่อนแผนการที่ไม่ธรรมดาเอาไว้เบื้องหลัง ทุกการเคลื่อนไหวทุกการตัดสินใจล้วนถูกออกแบบมาอย่างมีระบบราวกับเกมกระดานที่ผู้เล่นวางหมากไว้อย่างรอบคอบจนกระทั่งวันนี้โลกทั้งใบถึงกับชะงักเพราะไม่เคยคิดว่าไทยจะก้าวออกมาเดินเกมลับที่ทำให้หลายประเทศไม่ทันตั้งตัว ประเทศไทยคือศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ที่เชื่อมโยงมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิก เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจต่างจับตามองมาโดยตลอด แต่ในขณะที่หลายประเทศกำลังวุ่นอยู่กับการต่อสู้ทางเศรษฐกิจและการทหารไทยกลับเลือกเดินเกมเงียบไม่หวือหวาไม่เปิดเผยแต่ทำงานอย่างต่อเนื่องทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เป้าหมายไม่ใช่เพียงการอยู่รอด แต่คือการก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดทิศทางใหม่ของภูมิภาค หนึ่งในเกมลับที่ไทยกำลังเล่นคือการสร้างพันธมิตรในรูปแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ไทยไม่ได้ผูกมัดตัวเองกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่กลับสร้างสมดุลทางการทูตอย่างชาญฉลาด รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับมหาอำนาจทุกขั้วทั้งตะวันตกและตะวันออกสิ่งนี้ทำให้ไทยกลายเป็นตัวแปรที่ไม่มีใครมองข้ามได้เพราะหากไทยขยับเพียงก้าวเดียว ผลสะเทือนสามารถกระจายไปทั่วทั้งภูมิภาค อีกด้านหนึ่งไทยกำลังลงทุนในเทคโนโลยีล้ำยุค ไม่ว่าจะเป็นระบบดิจิทัลขั้นสูง ปัญญาประดิษฐ์การสื่อสารดาวเทียมไปจนถึงพลังงานใหม่ๆที่สามารถเปลี่ยนเกมเศรษฐกิจโลกได้หลายประเทศยังไม่ทันตื่นตัวแต่ไทยกลับเร่งวางโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้พร้อมจะก้าวเข้าสู่อนาคตแบบก้าวกระโดด ความเงียบที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆแล้วคือการซ่อน การปฏิวัติที่พร้อมจะเผยออกมาในเวลาที่เหมาะสม ขณะเดียวกันไทยยังใช้ภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบ สร้างเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงทั้งบกน้ำอากาศและดิจิทัลแผนการสร้างเครือข่ายโลจิสติกส์ใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการในประเทศ แต่คือการวางตำแหน่งไทยให้เป็นประตูหลักของเอเชีย การเคลื่อนไหวนี้ทำให้หลายประเทศใหญ่เริ่มรู้สึกกังวล เพราะถ้าไทยสามารถควบคุมเส้นทางการขนส่งและข้อมูลได้ นั่นหมายถึงอำนาจต่อรองที่มหาศาล ในแง่ความมั่นคงไทยอาจไม่ได้มีแสนยานุภาพทางทหารขนาดใหญ่เหมือนมหาอำนาจแต่กลับเลือกใช้ยุทธศาสตร์เงียบที่เน้นการสร้างพันธมิตรด้านความมั่นคงในหลายมิติ ทั้งการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีการฝึกซ้อมร่วมและการพัฒนาระบบป้องกันภัยไซเบอร์ สิ่งนี้คือหมากที่วางไว้อย่างแนบเนียน ไม่มีใครคาดคิดว่าไทยจะก้าวเข้ามาอยู่ในสมรภูมิการต่อสู้ใหม่ที่ไม่ใช่เพียงบนพื้นดินหรือทะเล แต่คือโลกดิจิทัลที่เชื่อมโยงผู้คนทั้งโลกเข้าด้วยกัน ความน่าสนใจคือไทยไม่เคยประกาศออกมาตรงๆว่ากำลังทำอะไรแต่ทุกอย่างถูกออกแบบให้เผยออกมาเหมือนสายฟ้าแลบในเวลาที่เหมาะสม และเมื่อโลกเริ่มรู้ตัวทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศถึงกับไม่ทันตั้งตัว เมื่อเห็นว่าไทยสามารถเดินเกมลับจนสร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับโลกได้ เกมนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ แต่ยังรวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของไทยในสายตาชาวโลก จากประเทศที่ถูกมองว่าเป็นเพียงจุดผ่านทาง หรือฐานการผลิตราคาถูกกำลังจะถูกรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์กลางแห่งพลังงาน เทคโนโลยีและการค้าระดับนานาชาติการเดินเกมลับของไทยครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่โลกไม่เคยคาดคิด ในอนาคตอันใกล้เมื่อกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่นี้ถูกเปิดเผยอย่างเต็มรูปแบบ โลกทั้งใบจะต้องจับตาไทยในฐานะผู้เล่นสำคัญ ไม่ใช่เพียงประเทศเล็กๆในภูมิภาคอีกต่อไปคำถามที่หลายประเทศกำลังกลัวคือ ไทยจะเลือกจับมือกับใครจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนและผลลัพธ์จะส่งแรงสะเทือนไปถึงใครบ้าง สิ่งเดียวที่แน่นอนคือวันนี้ไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการเดินเกมลับไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังหรืออำนาจกำลัง แต่ใช้สมองความอดทนและการวางแผนที่เหนือชั้นและเมื่อถึงเวลาที่โลกต้องหันมามอง ไทยก็จะยืนอยู่ตรงกลางเวทีพร้อมที่จะกำหนดบทใหม่ของโลกทั้งใบ